สวัสดีครับ สำหรับตัว What New SolidCAM สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวต่อไปนะครับ มีชื่อว่า HSS-SIM ไฟว์ Axis นะครับ ที่เป็น option Multiple Guide Curve นะครับ เป็นการเลือก curve ได้มากกว่าหนึ่ง curve นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างงานตัวนี้นะครับ ผมจะทำการ Machine นะครับ ในแต่ละด้านหรือว่าในแต่ละผิวนะครับ ที่ผมเลือกไปนะครับ ในงานชิ้นนี้มีทั้งหมด ห้า ผิว นะครับ ทีนี้ถ้าในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะกัดทั้ง ห้า ผิวนี้นะครับ เราต้องสร้าง Operation ทั้งหมด ห้า Operation นะครับ แยกเป็น ผิวใครผิวมันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในเงื่อนไขของตัว สองพันยี่สิบ ไม่สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่ง curve นะครับ อาจจะทำให้ มี Operation นะครับ เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาดูในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บนคำสั่งเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราเลือกก็คืออ่ะตัว Drive Surface อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เลือกผิวที่เราจะทำการ Machine นะครับ ทั้งหมด ห้า ผิว นะครับ เหมือนกับตัวเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ในส่วนของต่อมาก็คือ Edge Curve นะครับ ใน Edge Curve นี้เราเลือกขอบของผิวนะครับ ของแต่ละผิวเนี่ยไปได้เลยนะครับ เลือกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ห้า ผิว นะครับ อพอได้แล้วนะครับ ครบ ห้า ผิวแล้วนะครับ ต่อไปในส่วนของพวก tool ต่างๆ อันนี้เราอิงเป็น tool เดิม นะครับ toolpath อันนี้เราก็ปรับนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ save นะครับ อพอ save เสร็จ ก็ calculate ดู line toolpath นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวโปรแกรมจะทำการสร้าง line toolpath นะครับ ให้ทุกผิวนะครับที่เราเลือกนะครับ ไปก่อนหน้านี้ ภายใต้แค่ operation เดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ลองมาจำลองนะครับ ดูการ movement หรือว่าการตัดเฉือนบน Machine Sim นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อความถูกต้องหรือว่าเช็คนะครับ การชนต่างๆนะครับ อ่าอันนี้โปรแกรมก็จะเริ่มกัดที่หน้าแรกนะครับ ก็ตามด้วยหน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ หน้าที่ห้านะครับ ทุกอย่างโปรแกรมจะทำให้เรา auto นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว What New นะครับ SolidCAM สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นเกี่ยวกับคำสั่ง HSS-SIM ไฟว์ Axis นะครับ ที่จะมาช่วยเราทำงานนะครับ สะดวกและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ